ผมเรียนกับพี่น้องว่าที่เราได้ประกาศนัดหมาย ชุมนุมใหญ่ เดิมพันกันระหว่างเรา และสุเทพเทือกสุบรรณ ในวันที่ 6 พฤษภานั้น วันนี้ตอน1 ทุ่ม สุเทพเทือกสุบรรณ จะได้แถลงรายละเอียด แต่ในเบื้องต้น สุเทพได้เปิดเผยว่า จะนัดชุมนุมใหญ่เพื่อกันนปช.ในวันที่ 5 ณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพื่อให้เป็นการสอดคล้องต้องกัน เพราะว่าถ้าเราไปชุมนุมในวันที่ 6 พวกสุเทพมาวันที่ 5 แล้วไปปิดการจราจรถนนสำคัญ ขอประกาศณเวลา 6 โมงเย็นนี้ว่า นปช.แดงทั้งแผ่นดินขอนัดชุมนุมใหญ่วันเดียวกับสุเทพเทือกสุบรรณ 5 พฤษภาคม เพราะฉะนั้น เราเองได้ประกาศปักธงในวันที่ 6 เพราะต้องการล่อให้สุเทพออกมา ท้ายที่สุดมันก็ออกมาเอาเปรียบคือเอาวันที่ 5 และก็จะคิดว่าจะปิดเส้นทางเราในวันที่ 6 ดังนั้น เพื่อให้เป็นการที่เท่าทันอย่างสาสมขอเป็นประกาศการชุมนุมใหญ่ 5 พฤษภาคมณถนนอักษะเป็นวันปราบกบฏ ให้วันที่ 5 พฤษภา เป็นวันปราบกบฏ รายละเอียดต่างๆนั้น ในเวลา 2 ทุ่ม จะได้มาแถลง ให้กับพี่น้อง ได้รับทราบกันว่า มาตรการที่สุเทพประกาศ ในเวลา 1 ทุ่มนั้นนปช.จะมีมาตรการกันอย่างไร เพราะฉะนั้นในเวทีณดินแดนพระยาพิชัยดาบหัก ที่พวกผมและคณะ ได้ไปทำพิธีบวงสรวง อนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหัก นักรบประชาชน ที่มีความซื่อสัตย์ และก็ถือว่าเป็นนักรบที่มีนายเดียวเป็นที่โจษจาน ของบรรดาพี่น้องประชาชนคนไทยและผู้รักในจิตวิญญาณของนักรบกันทั้งโลก เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะประกาศรายละเอียดณดินแดนของพญาพิชัยดาบหัก ว่าเมื่อสุเทพประกาศในเวลา 1 ทุ่มนปช.ก็จะประกาศในเวลา 2 ทุ่ม เบื้องต้นนัดชุมนุมใหญ่ในวันเดียวกัน 5 พฤษภานับหัวนับเท้ากันว่าใครจะมากกว่ากันเป็นการเริ่มต้นในการประกาศเดิมพันขอขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่เคารพ
ขอเสียงปรบมือให้กับประธานนปชแดงทั้งแผ่นดินคุณจตุพรพรหมพันธ์ครับพี่น้อง สัญญาใจว่าวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ไปปราบกบฏร่วมกันไหมพี่น้อง